สวัสดีทุกๆคนนะจ้าวันนี้ก็ จะไป พายเรือจ้าปีนี้ยังไม่ได้พาทุกคนไปพายเรือจ้าเรืออะไรนะเรือแจว ที่ มันแจวกลับหลังเลยจ้ะ ปีที่แล้วน่ะพากันไปบ่อยกันจ้ะปีนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ายังไม่เคยไปแล้วก็จะพาทุกคนไปชมธรรมชาติเหมือนเดิมจ้ะธรรมชาติประเทศฟินแลนด์ ดินแดนขั้วโลกเหนือ แล้วก็ไปดูกันว่ามันงามไหม ตามมาเด้อตรงนี้ก็ เป็นทางไปป่าเห็ดเราเองจ้ะ ป่าเห็ดผึ่งที่หลังโรงเรียนที่อ้อเคยมาเก็บให้ทุกคนได้ดูจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่ง เฮเรเน จะเป็นถั่วจ้ะ เห็น อ้อยว่า เขาให้ถังละ10 กิโลนู่นเลยจ้ะ ถ้ามีเบาะนั่งเกาหลีอะ ส่องหาเห็ด ยังก็ไม่มีวี่แววที่มันจะออกเลยจ้ะ พี่เอกก็ปั่นไปก่อนนะเนี่ยจ้ะ ถึงเรือได้แหละ พี่เอก นี่จ้ะ ถึงที่จอดรถแล้ว
Kotona ei vuoro.
ไปจ้ะ ไปดูเรือกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ เขาเรียกว่าอะไรต้อระนี่ คือหอดูนกจ้ะส่องนกเนาะ นี่จ้าเรือลำเขียว <laughs> ก็ไม่ได้คัด
Joo, en tiedä, pysyykö tuo pinnalla.
<laughs> เปื้อนกันจ้ะไม่ได้คัดไม่ได้อะไรเนาะ ปีหนึ่งออกมากี่ครั้งเองจ้ะเรือลำนี้ก็อายุประมาณเท่าอจ้ะ40 ปี แกก็จะปิดรูจ้ะ รูไม่ให้น้ำมันเข้าเรือได้จ้ะ ก็จะเปิดเอาไว้ให้เวลายามฝนตกมันจะระบายออกเลยจ้ะ
Kun siinä on
แกบอกว่า
Pysyy sen ei
เรือลำนี้อายุเท่าออเลยจ้ะ ปิดเด้อกุญแจ กุญแจไม่ถูกเลยกลับบ้านมาใหม่เด้อ
Eikä minulla ole tähän avainta ollenkaan.
ไม่สาอาวาย จำลูกกุญแจไม่ได้
Minä en muistakaan, että siellä on ihan omat avaimet.
<laughs>
Minä ajattelin, että se oli tämä ja tämä. Eihän se voi olla.
En tiedä.
No sinä odotat
En tiedä.
No, minä menen katsomaan.
แกบอกว่าให้ไป
No keekarikin tonne.
รอบน
Sieltä näkee, ota keekari, voit katsoa, jos tulee ne joutsenet on tässä ollut.
แกบอกว่าให้ไปรอ อีตรงตรนี่ก่อน โตรละนี่ เอาไว้ออกเสียงไม่ได้ ก็จะเป็นหอดู นกนะ เย็นๆก็จะมีผู้คนมา ชมนกชมบรรยากาศจ้ะ ประแจไม่มีนะ มีกระไดขึ้นไปจ้ะ นี่ หอดูนก บรรยากาศ เป็นไงเด้งอยู่ทางบน เห็นมีเรือ ขับไว้เมื่อกี้นี่ ไอ้จ้ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปใน แม่น้ำตรงนั้นจ้ะ จะสวยมากๆจะเข้าไปนะ อ๋อลืมเอาเสื่อมานั่งเนาะ เผื่อไปเกาะตรงนั้น แต่ไม่เป็นไรดอกนั่งกับเพื่อนอ่ะ เอาเลื่อยมาครับ โอ้รอจนแบบว่า <laughs> นานมาก ได้เอาเลื่อยมาตัดนะครับ
On siellä kaksi lukkoa.
สองลูกเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเราตอนกลับเราจะทำยังไงครับ
Kyllä riittää, kun yhden saisi auki. Se on kyllä.
ตอนนี้ก็คืออาการเลื่อยนะครับ หายไปเป็นชั่วโมง
Niin, seuraava.
นี่ เสียแม่กุญแจไปค่ะ นี่
Seuraava potilas se on.
เห็น ไง
Mitä kiitos, jos se saa.
ปีละครั้ง ลืมกุญแจ
Kyllä se jo toipuu.
กว่าจะได้เลยจ้ะ
On meillä ne aidat aina.
Millä työntää.
ก็จะออกกันแล้วจ้า
Siinä on hieno puu.
อะไรอ่ะ ไม่ได้ ไปกันแล้ว อุ้ยมีหอยด้วย หอยตัวยิ่งใหญ่เลยอ่ะ ไม่ได้นะ
On sinilevää.
ก็เห็นหอยตัวใหญ่ จับไม่ทัน
No joo, kyllä tämä tästä nyt.
เรือทับไปแล้วจ้ะ หอยแบบปลาเองนี่เลยแต่หอยนา มันอยู่ในสาหร่าย ไปแล้วจ้า วิวสวยๆ วิวสวยมากเลยจ้ะ ธรรมชาติกันนี่เนาะ เขาจะพายกลับหลังจ้ะ นักนักเลยจ้ะ ไม่ใช่เบาๆนะนัก
Sinilevä on.
ดอกบัวสีเหลืองนะ นี่ <laughs> แขนไม่ถึง
Pitääkö ne ottaa tukkaneva?
นี่
Ota se parempi. Ota se parempi.
นี่ ดอกบัว เห็นไหม บ้านเองไม่มีได้แบบนี้จ้ะ ตอนที่ออถ่ายดูจะเป็นสีขาว
Joo, on siellä luntaitakin, mutta ei ole.
อันนี้จะเป็นสีเหลืองจ้ะชั้นเดียวเนาะ ดอกบัวบ้านเขา ใบบัวก็จะเหมือนบ้านเองจ้ะ ใยบัวก็เหมือนกันเลยจ้ะ ตรงนู้นเมื่อกี้นี้ที่ถ่ายดู แก้วโรโต้ระนี่ก็คือหอดู วิวชมวิวจ้ะ ขึ้นละ ยากเหมือนกันนะนี่
Aika helppoa se on.
เดี๋ยว ไม่จับได้จ้ะ
Joo, käännä vähän sinne päin.
Ei se ole vaikeeta, kun se suunnan pitäminen on vaikeeta vähän. Voi katsoa minun takana, että on sama maisema tuolla rannalla, pää ja ranta samassa suunnassa.
ไม่สบายกะ
Sillä vaan soudat. Tuolla työnnät taaksepäin, väärinpäin tuolla airolla,
Tämä.
toistapäin. Työnnät täältä tonne päin,
Tämä.
ei niin päin, toista päin. Sillä voi pakittaa sillä airolla, niin. Noin. Ja toisella vedät. Ja tuolla pakitat. Ei. Pakita. Tuolla toista päin meni jo hyvin.
จะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ วิวสวยมากๆเลยจ้ะ ท้องฟ้า สวยสวย คนบางคนก็ นั่งรับ ก็จะเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยจ้ะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ชายหาดจ้ะ เงียบๆไม่ค่อยมีคนมาเนาะ น้ำมันไม่สะอาดจ้ะ น้ำเป็นเขียวๆเขาก็เลย ไม่มาเล่นกันจ้ะทางนี้ เขาจะไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ โอยายาระวี จะไปรู้เนี่ยยังจะยกดูอยู่เนี่ย เหยื่อหมดแล้ว เหยื่อหมดแล้ว
Toinen mato mennyt.
ปลาหน่อยเด กินเหยื่อหน่อย ปลาก็ไม่ได้จ้ะพี่น้อง กินลมชมวิว ฝนก็จะมา <laughs> ก็จะมาลบ ก็ฝั่งจ้ะ พายเรือเข้าฝั่งละ นี่ก็จะมาเต้
Jäätiin.
ตอนนี้ก็ มาปิกนิกกันจากทางฝั่งเนาะ มันก้อนเมฆมันมามืดๆมันเหมือนฝนจะตกจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลากันก่อนเด้อจ้า ฟ้าก็ร้องฮึมๆมาจ้า บายบายทุกคนเด้อจ้า บายบายจ้า รีบกลับบ้านก่อน ฝนมาแล้ว